ไป
สวัสดีครับ
พี่มีนวันนี้ยังไงคะ
ครับผม วันนี้ก็เต็มที่ครับผมก็ทีมสีแดงครับดูอักษรครับ
เออสายนักกีฬาอย่างเรานั้น
ก็ เกี่ยวกับบาสครับแต่อันนี้ไม่แน่ใจเลยแต่ละคนก็นักกีฬาเหมือนกันครับทีมนี้
ไม่แต่คนคาดหวังอะนะพอแบบเฮ้ยมีนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเออเขาจะไม่สนไงบาสเบิร์ดหรืออะไร
เดี๋ยวต้องติดตามว่ามีกีฬาอะไรบ้างครับถึงจะรู้ว่า
อ่า
กีฬาที่เราเล่นมาเนี่ยใช้ได้ไหมวันนี้
อ่าฮะแต่ความแบบความเป็นนักกีฬาเรามันก็จะต้องมีความเอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็จะมีแบบ energy มีแบบ exercise หน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็ชอบครับ
แต่วันนี้คือเราพร้อมแบบข่มคู่ต่อสู้ไหม
ก็โดนคมอยู่
โดนข่มอยู่
<laughs> เราเล่นก็ไม่กลัวครับเต็มที่กับทุกสีเลยครับ
สมมติว่ามีบาสจริงๆวันนี้กะว่าจะชูกี่ลูก
ก็ เต็มที่ก็100 กว่าแต้มครับ
เออ ก็ดูไม่ค่อยขิงเนาะ
ไม่ขิงไม่ขิง100 กว่าแต้มเอง
สมมติว่าได้ลูกที่แบบโอ้โหสวยงามเราจะหันมาเก๊กท่าไหม ให้กล้องหน่อยยังไงดี
เออ
ก็คือเตรียมมาทุกอย่างแล้ว
เต็มมาทุกอย่างแล้วยกเว้นการชนะ
เสียงไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะ
เสียงไม่ค่อยสดใสเลยวันนี้รู้สึกกลัวยังไงก็ไม่รู้
เอาจริงๆพี่ถามไปนอนกี่ชั่วโมง
ก็ เมื่อวานเพิ่งมาจากอุบลครับแล้วก็มาซ้อมต่อแล้วก็ นอนไปประมาณสี่ชั่วโมงประมาณครับผม
เออสบายเออ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้นอนอยู่แต่แค่ตื่นเช้ามันก็ง่วงหมดเลยตื่นสายก็ง่วงเหมือนกันครับ
ต้องกระโดดตบไหม
ไม่เอา
เออ ในวันนี้อาจจะไม่มีบาสเนาะแต่ว่าซีรีส์คู่ใหม่ของเราบาสแน่นอน
ไม่มีบาส บาสแน่นอนครับผม Rebound ครับผมก็เกมนี้เพื่อนนายนะครับผมก็จะ
เออเข้าเลย
on air ประมาณปลายเดือนของมิถุนายนนี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ไหนพูดถึงนิดนึงนะกับเรื่องนี้เนาะ
ครับผม
เออน้องปิงเขาเป็นคนสอนบาสเราใช่ไหมในเรื่อง
ก็ ไม่ผมมาสอนบาสเขา
อ๋อสอนบาสอ๋อเราแซวแซวแซว
เฮ้ยแต่น้องปิงอ่ะเล่นเก่งนะ
เออ
ถือว่าแบบชูต
ทำไมชม
ถือว่าชูตคือน้องเขาเป็นคนชูตแม่นแล้วก็แบบเป็นคนด้วยความที่เป็นนักบอลอยู่แล้วด้วยก็เลยเป็นคนที่แบบท่าทางเอ็กซ์ไซส์อะไรดีไปหมดเลยครับ
เขามีไปซุ่มซ้อมอะไรมาเพื่อการนี้เลยปะ
นั่นน่ะสิผมเคยยิงแบบจุดโทษแพ้น้องเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
เราอ่อนให้เขาเปล่า
ไม่ได้อ่อนแบบพูดจริงนะแต่น้องน่าจะฟุกเอาจริงวันนี้
เรา train น้องส่วนตัวหรือเปล่า
ก็มีครับมี train น้องด้วยแล้วก็คือน้องชอบมาถามว่าเอ้ยพี่มินถ้าอย่างนี้ได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็สอนไป
เฮ้ยเขามาหลอกดูดพลังดูดความรู้เราเปล่า
นั่นน่ะดิตอนนี้ผมเล่นไม่เป็นเลย
เอาถ้าดวลกัน2-2ตอนนี้เป็นไง
ผมชนะ
สูสีไหมไม่อ่ะ
ผมชนะ
<laughs> ยังไงก็ไม่ยอมอ่ะ
แฟนๆจะได้เห็นภาพหรือคลิปแบบตอนเรา
ผมไม่ยอม
train น้องไหม
น่าจะมีภาพบรรยากาศครับน่าจะมีอยู่ครับก็ น่าจะเห็นหลายๆแบบว่าที่แบบหลุดๆมาแล้วครับผม
มีอะไรที่ยังไม่หลุดแล้วนะคิดว่า มาแน่โดนปุ๊บมาแน่
ก็เป็นซีนต่างๆในเรื่องครับ
ดูกุ้มกิ่มนะเราอ่ะ
ก็มีอะไรแน่นอน
นอกจาก Rebound แล้วเนาะดุจอัปสรของเราด้วย
ครับผมก็ดูอัปสรครับก็เป็น ละครเรื่องที่สองของมีนครับผมที่ได้ถ่ายนะครับก็เป็น ก็ยังประสบการณ์น้อยอยู่เรื่องนี้ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ยังไงคะกับเรื่องนี้ของบทนี้ของเรา
เรื่องนี้ก็เป็นรับบทเป็นชวิตครับผมแล้วก็เป็นเจ้าของร้านทองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับแค่นั้นเลย
เฮ้ย ขิงอีกแล้ว
คนเรามันน่ารวยอ่ะ
คือไม่เอาจริงป่ะรู้แค่นี้แหละ <laughs> รู้แค่นี้แหละเลยขิงได้แค่นี้
ก็คือใครถามก็คือตอบอันนี้เลย
ใช้ตอบนี้หมดเลยทุกคน
เออ เออดุจอัปสรเราจะได้ชมอะไรยังไงฝากแฟนๆด้วยพวกเราสอง
ครับผม ก็ฝากเรื่องดุจอัปสรด้วยนะครับผมก็เป็นละคร ชุดที่เป็นละครชุดตอนที่4ครับผมเรื่องตอนดุจอัปสรนะครับผมก็ อยากฝากให้ทุกคนครับติดตามตัวละครทุกตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะครับผมว่าจะคลายปมเอ้ย <laughs> ว่าจะคลายปมยังไงนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
เราแอบกดดันไหมเพราะว่าโอ้โหเขาทุกคนแบบมาขึ้นเทรนแบบติดมากอะไรเงี้ย
ใช่ก็ กดดันไหมก็ไม่ได้กดดันครับผมก็รู้สึกยินดีกับทุกคนครับที่แบบมีกระแสมาอะไรเงี้ยผมแบบโอ้โหดีใจมากเลยว่าชุดนี้แบบ มีกระแสครับผม
อ่างั้นเดี๋ยวเรารอติดตามน้องมีนเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ย เราเจอนักบาสเราท่าธรรมดาไม่ได้ไปท่าชุดบาสแบบเก๋ๆ